แอร์ ภัณฑิลา ได้ฤกษ์คลอดเดือนสิงหาคมนี้เผยอารมณ์เหวี่ยงจนสามีร้องขอชีวิต เรียกได้ขึ้นแท่นเป็นคุณแม่ป้ายแดงแล้วสำหรับพิธีกรสาวไซมินิ แอร์ ภัณฑิลาฟูกลิ่น ที่หลังจากแต่งงานกับสามี ไอซ์รัชสิทธิ์มั่นคงธนทรัพย์ ที่ได้ประกาศข่าวดีว่ากำลังตั้งท้องลูกคนแรกและตอนนี้คุณแม่ที่ตอนนี้อุ้มท้องอายุครรภ์ได้กว่า6 เดือนพร้อมอัปเดตชีวิตเล่าวิถีคุณแม่มือใหม่ฮอร์โมนสวิงที่ทำให้สามี ไอซ์รัชสิทธิ์ ถึงขั้นต้องกุมขมับร้องขอชีวิตกันเลยทีเดียว โดย แอร์ เผยว่า ตอนนี้ท้อง6 เดือนแล้ว ส่วนลูกมีพัฒนาการเป็นไปตามขั้นตอน คือประมาณสัก4 เดือนเราจะรู้สึกว่าเขามีการดิ้นบ้าง พอ5 เดือนเริ่มชกพอ6 เดือนก่อนนอนก็จะชกเรา ตอนตื่นก็เหมือนเขาตื่นก่อนเวลาเราพลิกตัวแต่ละครั้ง ตอนนี้ชินกับการเป็นคุณแม่หรือยัง เตรียมพร้อมเจอหน้าลูกขนาดไหนแล้ว แอร์เป็นคนหนึ่งที่ค่อนข้างศึกษาเพราะข้อมูลสามารถหาได้ตามอินเทอร์เน็ตต่างๆ ท้องของแอร์เป็นท้องวิทยาศาสตร์ เราก็เลยจะถามคุณหมอตั้งแต่กระบวนการแรกเลยว่าจะต้องทำอะไรบ้าง เตรียมตัวอะไรบ้างจะบอกว่าเตรียมตัวมาก่อนเป็นปี กินโฟลิกแอซิดบำรุงลูกมาก่อนเป็นปี เพื่อเตรียมตัวเก็บไข่พอใส่ปุ๊บเราก็รู้แล้วว่าจะต้องเตรียมตัวยังไง แล้วหงุดหงิดไหม แอร์ แพ้อาหารอันนั้นเวียนหัวนิดหน่อย แต่ที่หงุดหงิดคือดราม่า มันคือเรื่องใหญ่เรื่องโตคือมันเป็นเรื่องเล็กๆที่ฮอร์โมนมันทำให้เรารู้สึกรับไม่ได้ เช่น ตอนนี้กำลังทำบ้านอยู่แล้ว interior เลือกกระเบื้องมาให้แล้วไม่ชอบกระเบื้องลายนี้เลยบอกสามีไปว่าหนู ไม่ชอบกระเบื้องลายนี้เปลี่ยนให้หน่อย สามีก็บอกว่าก็บอกเขาสิว่าชอบลายไหน หนูมองหน้าสามีแล้วบอกว่าให้ฉันไปบอก interior ให้เปลี่ยนกระเบื้องเองเลยหรอ เธอรู้ไหมฉันไม่อยากพูดกับเขาเลย มันเป็นอย่างนี้จริงๆสะเทือนใจมาก ทำไมพูดให้แค่นี้ไม่ได้ สามีไหม แอร์ งงหนูไม่ได้วีนนะ แต่หนูร้องไห้ว่าแค่นี้ทำไมถึงทำไม่ได้ แล้วเขาก็เฮ้ย แอร์เป็นไร เราก็คิดว่าเขาขึ้นเสียงจนสามีต้องร้องขอชีวิตให้หยุดเถอะ แล้วเราเห็นเขาไหว้ เราถามเขาเธอไหว้ฉันเลยหรอ ฉันมันน่ารังเกียจขนาดนั้นเลยหรอ เขาพูดกับแอร์ว่าคนอื่นเขาท้องเขาเป็นกันแบบนี้หรือเปล่า เราก็ถามว่านี่เธอหาว่าเราไม่เหมือนคนอื่นเหรอ ทุกอย่างเราสามารถขยายให้ดึงความผิดมาที่เราได้ แล้วสามีมีวิธีรับมือกับความดราม่าของแอร์ยังไง แอร์เขาบอกว่าคนอื่นเขาเป็นกันขนาดนี้เลยหรอมันเหมือนกับการยิ่งว่าเราแล้วเรารู้สึกน้อยใจ แอร์เลยบอกว่าไปเปิดอินเทอร์เน็ตดูสิว่าคนอื่นเขาเป็นไหมพอเขาเปิดปุ๊บเขาหยุดไปแป๊บหนึ่ง เขาก็โมนิดนึงพอเขาอ่านปุ๊บเขาก็บอกแอร์ขอโทษไม่ได้ตั้งใจ เขาคงไปอ่านแล้วว่ามันเป็นได้หลายๆคนเขาก็เป็นกันไม่ได้สวิงแค่สามีสวิงถึงหมอด้วยแอร์ไม่ได้เหวี่ยงเขาตรงๆแต่ลงกับสามีคือคุณหมออัลตราซาวแล้วพูดเพศลูกมาเลยว่าได้เพศนี้ เราก็ไปสั่งชุดใหญ่เลยพอไปตรวจเลือดอีกทีเป็นอีกเพศหนึ่งตรวจโครโมโซมแล้วกลายเป็นอีกเพศหนึ่ง แล้วเราสั่งของไปเยอะมาก